สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพครับผมผมวิทย์สวิทย์ SILAON นะครับ จากช่อง SILAON ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะออกไป จากร้านนะครับ สี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้แดดกำลังอ่อนนะครับ วันนี้เราจะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปเอานะครับ นี่แมงกะไซเราจอดที่หน้าร้าน ก็สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยแล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาเรามี อี พี อะไรใหม่ๆมาเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ ใครสงสัยอะไรนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พยายามจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ทักทายกันได้นะครับ พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ราชภัฏอุดรธานีกันครับถ่ายรูปสาวนักศึกษากันครับวันนี้ แมน โอเคครับผมเรามาถึงราชภัฏแล้วนะครับนางแบบของเราวันนี้น้องเพลงนะครับ ถ่ายสองชุด ชุดนักศึกษาแล้วก็ชุดเรียนมางาน มากับพี่ต้น อืม
นี่ก่อนเลย แล้วว่าถ่ายทำไม
ใส่คอนเทนต์
แมน
<laughs> คอนเทนต์ คอนเทนต์ TikTok กับ Facebook อันนี้ของเราเป็น YouTube อย่างเดียว
เอาเพราะเพราะ ช็อตเสี่ยวบ่ ถ่ายเลยเราเลย
เริ่มครับ ตอนนี้เรายังใช้ Sony อยู่นะครับ Sony เอ เจ็ด ซี บวกกันกับ Sigma ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ครับ ผ่านอะแดปเตอร์ ของ viltrox มันถ่ายง่ายครับ แต่เดี๋ยวไว้ อี พี หลังๆ เดี๋ยวเราเอา Nikon มาถ่ายลองดู แต่ตอนนี้ใช้ Sony ไปก่อน มันถ่ายง่าย
หนึ่งสองสาม
อันนี้พี่ต้นถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
อันนี้กล้องอ่ะกล้องอ่ะถ่ายรูปแต่ว่าอันนี้วิดีโอ
อ๋อ
วิดีโอจะอยู่ที่โทรศัพท์
โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวปรับไอ เอส โอ ไปที่หนึ่งร้อยก่อนนะครับ
รูปหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
โอ้ white balance ค่อย
สอง
เดี๋ยวขอแก้ white balance ไปไปที่ หกพัน นะครับ โอเค ได้มา
เอามือไว้ข้างหลังก็ได้ ตอนนี้เราถ่ายทรงเออีกแล้ว ปัดผมด้านนี้เหมือนด้านขวาโอเค ทรงเอทรงเอน้องเพ หนึ่งสองสาม
นี่แสงฟุ้งๆได้อยู่นะ
หนึ่งสองสามรูปไหน
กล้องข่อยแสงคือฟุ้งวะ
หนึ่งสองสาม รูป
มีอหย่างติดข้างหน้าบ่นี่ กระบอนะ นี่ไหม
ประมาณ
ตัวไหน
ต้องพี่วิน
โอเคค่ะ
เคยถ่ายรูปกับวินปะ
ไม่
ไม่ใช่ไหม
ยัง
ไม่เคยเจอ
สามสอง ยังไม่เคยเจอกันเลย เจอกันวันแรก มาจ้ะอีกรูปนึงอ่ะพร้อมนะ สามสอง ว้ายมันคือฝ่าแทบปะนี่อ่ะโอเคดีสามสอง
มันต้องตัดออก
โอเคจ้า
ได้อีกภาพหนึ่ง โอเค
มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
หนึ่งสองสามน้องเพลงวางวางเท้าดีๆ
อ่ะ
เอาเอาเอาวางธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไขว้เออโอเคเออประมาณนี้แหละหนึ่งสองสามรูปหนึ่งโอเคผมมันกึ่งยาวกึ่งสั้นนะมันเหมือนฟังนะ
กล่องอะไรวะ
ใช่ มันก็เลยเป็นอย่าง
เออเออใช่โอเค
ข้างหน้าหนูมันสั้นข้างหลังหนูมันยาว
ได้ได้ไม่เป็นไรหนึ่งสองเออปล่อยปัดด้านนี้อีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวโอเคเออแล้วทำท่าเมื่อกี้ใหม่หนึ่งสองสามยิ้มเหมือนเดิมลูกอ่ะมองกล้องพี่บินเลยมองกล้อง
เดี๋ยวนะ โอเค
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเตรียมตัวอีกทีแนวนอนแนวนอนโอเคหนึ่งสองสามน้องเพลงเอ่อค้ำตรงข้างสองข้างเลยมือเออใช่ใช่
ออกไปถ่ายรูปกัน เดินทางในวันสดใสท้องฟ้ากับแสงอุ่นหนุนไป ถ่ายรูปจากใจเรา ขับรถไป
ตัวนี้อยู่หน้าครุศาสตร์
ย้ำมาหลายๆเลยย้ำมาหลายๆเลยเอาต้นไม้เป็นแค่ฉากเฉยๆพี่ย้ำมาพี่
ภูเขาทะเลสีครามทุกที่ที่เราตามตาม
เออขาวใสนะเว้ย
จับภาพอันงดงาม
ขาวใสป่ะใครใครกูเมื่อกี้อยู่
<laughs>
เมื่อกี้ฝ่าแห้ง
มือใหม่หัดถ่ายภา
เอายืนดีๆเถอะเธอเป็นกุลสตรีเธอจะยืนท่านี้ไม่ได้
พ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา ด
เท่เกินลูกพี่เท่เกิน
เป็นมิตรกับการเรียนรู้
เอาใส่แก้มไม่เฉยก็ได้
แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
ใส่แก้มมาใส่แก้ม ทำทรงผมเหมือนเดิมแต่ว่าเราใส่แก้มจับใส่แก้มเฉยๆเออโอเคหนึ่งสองสาม
รุ้งกินน้ำลำ
อีกรูปหนึ่งหนึ่งเออสองสาม
ฝน ดอกไม้รายทางเจอท้องทุ่งสวยงามเสมอถ่ายภาพไว้เจอเพื่อนเธอเดินไปในป่าใหญ่สัม ผัดธรรมชาติไป ทุกแรงบันดาลใจ ถ่ายรูปไว้พันบาทไม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา
หน้าไปทางนั้น ใช่ใช่ใช่
ด เป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
แสงมา แสงมาพอดี โอเคโอเคประมาณนี้สวยแล้วสวยแล้ว เพื่อเขาแบบแบบไม่ หน้านิ่งๆหน้านิ่งๆโอเค
ดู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  สมเหลือง มีรองแก้วร้านใหม่ ที
เอามือแบ่บเหมือนจับตรงข้างแก้มอย่างนี้ก็ได้เออโอเค
ลองกินน้ำ
จับเบาๆจับเบาๆโอเคเอียงหน้าไปนิด
อืม ห้าพันหก
ดอกไม้ไร้ทางเจอท้องทุ่งสวยงามเสมอถ่ายภาพไว้เจอเพื่อนเธอ
โอเค
เดินไปในป่าใหญ่ สัมผัสธรรมชาติไป ทุกแรงบันดาลใจ ถ่ายรูปไว้พันบาทมือใหม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู มือใหม่หัดถ่ายภาพ
ลองเอียงเอียงหน้า
ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา
เออประมาณนี้โอเค
แขนหนูมันสูงไปไหม
ลองดูลองดู
ดเป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
โอเคหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
จัง
ไอ้ปูฝ้าย
คือเขียวนี่บ่ สว่างใช่ปะ
ถ่ายรูป เปลี่ยนนางแบบเลยวันนี้
อาจารย์เนาะ
ไปทางโน้นเนี่ย
นี่ขึ้นมาโอเค
โอ้มีกล่องทุกคนเลย
หนึ่งสองสาม
นี่เลยดิ สายคอนเทนต์ดิ
คอนเทนต์นี่คอนเทนต์
สื่อมาติดน้ำเลย
<laughs> จัดตัวสิบสามกำลังออกมาใหม่
เอาแบบไม่ยิ้มแบบไม่ยิ้ม มองขึ้นมา
สิบหกโผล่อะ
อ๋อ อ๋อซื้อเจ้าจับตัวสาวเล่นวะ
เออ เออโอเค ยังนิดเดียวไปทางโน้นนิดเดียวโอเคมา หนึ่งสอง ลองแขนวาง อ่าเออโอเคปัดผมด้านโน้นไปนิดนึงแล้วตรงไหล่ปัดแค่ตรงไหล่ปัดแค่ตรงไหล่ โอเค
พอได้ถ่ายลงติ๊กตรงติ๊กตอกอยู่ดิ
โอเคหนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสอง
เออ
นั่งบ่อ๋อนั่งบ่ อ่าแบ่งไฟก่อน
เอามือเนียบขาดเลย เออหนึ่งสองสามมองไปทางนั้นหน่อย เออ มองห้องมองก็มีหัวด้วย
อืม ประเด็นคือคนคนตัดกะกะบ่ออกเด้เอาลงไปทางดุนเลย
เออแงผมด้านนี้ไว้เออโอเค หนึ่งสอง
อ่าโบเก้สวยดี
มองกล้องมองกล้อง เออ
ต้องหมุนหน้าด้าน มองมองผ่านเลย อ่ามองมองไปไปมองไป
หุ่มหุ่ม
ปิดแค่นั้น อ่า
สวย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  เออเออข้างไว้เออ เองแบบเอาลงรูปลงมาแต่ว่าไม่เออประมาณ
ดี
สีครับ
นั้นเอาใหม่แบบแตะแตะเบาๆ
ค่าสี ลิป
โอเคแล้วก็มองมองไปทางเหมือนเมื่อกี้
สีอะไรครับ
วิววิว ว้าว
โอเค
ฟ้ากำลังงามเลยฟ้าทางนี้ก็งามย้อนแสงหน่อยๆ
อ่ะแม่วิทย์เอามองไหน
เยี่ยม
ไปนอน
ดูดิเห็นท้องฟ้า โอเค หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ในกล่องเจ้าของเจ้าเอียง
เอียงทางนี้
ลายถิ่นเบิดรถแล้วบ่เห็นฮอดเอียง
เออ แต่ว่าแบบในโทรศัพท์คือแบบในวิดีโอนี้คือแบบส่องฟ้าสวยมาก ยิ้มหนึ่งรูป
ในโทรศัพท์
โอเคหนึ่งสองสามสิบสี่
ตามันก็สวย
Pro Max ยังซ้ำนี่
เออ
สิบหก Pro Max ที่ซ้ำใด
ชื่อเท่าใดวะพี่ตอนนั้น
โอ้สี่หมื่นแปดบวกเพิ่มหาพันนะตอนนั้นน่ะ
ค่านั่นหิว
กับพี่หนุ่ย
ไปผมเพิ่มหาพัน
น่าจะประมาณห้าพัน
เพราะว่ามีของเลยเนาะ
เออแมนเออมุมนี้ก็สวย
โอเค
สี่หมื่นแปดเนาะตอนนั้นเนาะ
มีหัวทางนี้นะ
เอ
เอามือจับมาอย่างเงี้ยแล้วหันหลัง
อ ท้องบาทกว่า
เออใช่ใช่
<laughs>
โอเคมองไปตรง
รูปแล้วสอง
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
มองกล้องพี่ต้นก็ได้
ๆเออมองมอง
ฉันเรียนรู้ใหม่ทุกวันจะปรุงให้มันมันไว ภาพบางชัดมันใช่แต่ว่าใจรักทำให้ดี
แค่หน่อย
ต้นนะครับ
โอเคเออประมาณนี้สวยหนึ่งสองสาม
ในระยะเดียวกันเลย
จิ้มแก้มจิ้มแก้มจิ้มแก้มเออนั่นล่ะอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเออ
ครอบครอบถ่ายแบบครอบมุม
เออเออมามามา มามองกล้องอีกที
ฉันคือช่างภาพ
สวย
ถ่ายแบบก๊อปมุมเรียบร้อยแล้วไปเลย
ไม่
นี่ถ่ายแนวตั้ง
ใจไงฉันนี้ ฝึกไปทุกวันใจเต็มที่ ออกออกไปถ่ายรูปอีกแล้วจับความสวยงามใจยังไง ทั้งแสงและเงาท้าทายแต่ฉันไม่ถอยก็รักจริง บางภาพเบลอบางไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือสนุกไป จะพัฒนาฝีมือให้กลายเป็นช่างภาพที่เก่งใจ
เออเออโอเค
ฉันคือช่างภาพมือใหม่ รักการถ่ายภาพไป
ต่อมาโอเค เอียงเอียงทางนี้ไอ้เนี่ยโอเค
ทุกที ไม่เจ็บแต่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันถึง
ไงฉันนี้
เดี๋ยวกล่องมาลอง
ฝึกไป
คือบอกมาสัตว์
นะลองมองกล้องพี่ต้นอีกที
ใจเต็มที่ เธอบ้างไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือสนุกไหม จะพัฒนาฝีมือให้กลายเป็นช่างภาพที่เก่งใจ ฉันคือช่างภาพมือใหม่ รักการถ่ายภาพไปทุกที
เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้แต่
ไม่เจ็บแต่ใจ ไง
น้องเขาก็จะถ่ายต่อกับพี่ต้นนะครับ
ฉันมี ฝึกไปทุกวันใจเต็มที่
ผมต้องเข้าไปร้านก่อนพอดีมี ลูกค้ามาแวะ แวะมาดูชุด
ใจเต็มที่
เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้ว
ไปทุกวันใจเต็มที่
แล้วก็ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยละกันนะครับ หรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะฮะผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ เพราะว่าการคอมเมนต์มันเป็นการสร้าง engagement ให้ให้ให้กับช่องนะครับ มันจะได้ถูกอ่าอัพวิดีโอนี้ขึ้นไปในแพลตฟอร์มอื่นด้วย ในแพลตฟอร์มของ YouTube นั่นแหละ มันจะได้แบบดันขึ้นด้วยนะครับ ถ้ากด sub แล้วก็กดกดคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป ลาไปละ สวัสดีครับ บาย